ต้อนรับนะฮะกลับเข้าสู่ช่วง2ของรายการตีฆ้องร้องข่าวช่วงนี้ก่อนจะพูดถึงข่าวต่อไปข้าน้อยขอคารวะศิษย์พี่หนึ่งจอก
ค่ะ อืม ค่ะ เชิญค่ะ
นะครับผม
เป็นแก้วที่ ทีมงานเราเตรียมมาให้
รู้สึกรายการเราเป็นเจแปนมาก
โอ้ดูญี่ปุ่นฮาราจูกุมากเลย
นะคุณผู้ชมถ้ามีบะหมี่เย็นก็เอามาให้ด้วยแล้วกันนะฮะเอาไว้
<laughs> ใช่ ยังขาดอยู่นะคะ
ช่วงนี้หิวข้าวด้วยนะครับผม
เออขอกิมจิด้วยนิดนึงนะคะ
อันนั้นเกาหลีแล้วพี่เราจะข้ามฝั่งไปแล้วนะ
<laughs> เอาเหรอ เออเหมือนญี่ปุ่นก็กินนะกินปะ
ไม่รู้ผมกินเหรอกิมจิ
กิน มีไปกิมจิญี่ปุ่นหรือไงไม่แน่ใจ
ผมกินแต่กิมจอ ได้ไหมใกล้กันไหม
<laughs> ขนาดขนมยังเก่าเลยเออนับอะไรกับเพลงนะคะ
ขนมนี่เอากิมจอสมัยนี้มันไม่มีกินแล้วเหรอพี่
เก่า พี่ไม่ค่อยเห็นนะพี่
คือคนสมัยก่อนคือน้องๆที่อายุประมาณสัก 18 19 รู้จักกิมจอกันไหมเอาละ22
เออเออ
ก็ได้รู้จักกิมจอกันไหม
เออเออเออพี่รู้จัก
พี่ผมก็รู้จักพี่
เออ
28 อาจจะรู้จักกันนะครับอ่ะมาต่อที่ข่าวของสำนักงานเขตกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องของเขตจอมทองนะครับ
ใช่อ่ะ มา ค่ะ
กับการเก็บวัชพืชแล้วก็การเปิดทางน้ำไหลเป็นอย่างไรชมภาพเลยครับ
อืม
ซึ่งในเขตจอมทองวันนี้เป็นเรื่องแรกของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีการไปทำการเก็บวัชพืชแล้วก็เปิดทางน้ำไหลกันมาครับโดยคุณธีรพันธ์อธิรัตนพรนะผู้อำนวยการเขตจอมทองนั้นท่านนำทีมผู้บริหารเขตเลยนะครับพร้อมด้วยเจ้าที่ฝ่ายโยธาและกลุ่มงานระบายน้ำเจ้าที่รักษาความสะอาดนะครับและสวนสาธารณะนั้น
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ไปเก็บวัชพืชแล้วก็เปิดทางน้ำไหลกันมาครับที่คลองแยกคลองบางระแนะนะครับเพื่อจะเป็นการเปิดทางน้ำไหลให้สะดวกขึ้นนะครับเวลามีฝนตกหนักน้ำจะได้ไม่ท่วมขังนะครับก็เนี่ยแหละครับลงโอ้โห
อืม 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 อู้
นี่คือวัชพืชหรืออะไรเนี่ย
นึกว่าสนามกอล์ฟฮะ <laughs> ลงไปวิ่งได้นะเนี่ย
คือถ้าเกิดถ้าไม่รู้ลงไปแล้วนึกว่ามันเป็นดินนะจมนะครับผม
ถูก ต้อง หายไปเลยนะคะ
แนะนำว่าเผาเลยดีกว่าไหมพี่นะฮะท่านผู้บริหาร
<laughs> กลัวเกรงว่าจะไม่ดี
เยอะมากเลยอ่ะ
แต่เยอะจริงๆ คือพี่เขาลงไปเดินเหรอ
นี่คือเก็บแล้วนะ นี่คือเก็บแล้ว
โอ้
คือก่อนเก็บเนี่ยนะครับ เต็มคลองเขียวชอุ่มประหนึ่งเนี่ยแหละฮะประหนึ่งสนามกอล์ฟเลย
เออค่ะ ค่ะ เออตายละนะคะ
โอ้โห
โอ้โหเยอะจริงอะไรจริงนะ
นี่พาทีมนะฮะทั้งผู้บริหารนะครับกลุ่มงานระบายน้ำเจ้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสาธารณะโอ้สมควรฮะพาไปทั้งทีมอย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ
<laughs> จริงค่ะนะคะหลายครั้งหลายคราไงพอฝนตกมาหนักๆหลายคนบอกอุ้ยทำไมน้ำไหลไม่สะดวกน้ำไหลไม่เร็วดูสภาพคลอง
ดูสภาพก่อน เด็กๆจะสอนกันว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ก็ช่วยในการชะลอน้ำแต่ถ้าเราปล่อยวัชพืชก็ช่วยในการกักเก็บน้ำได้เหมือนกัน
โอ้ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ถูกต้องนะคะนี่ก็เป็นงานที่พี่ๆเขาเต็มใจทำนะคะแต่สำคัญคือเราอย่าไปเพิ่มภาระด้วยการถมขยะลงไปอีก
ใช่
อันนี้แหละน้ำก็จะยิ่งไหลยากระบายยาก
ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชายที่อยากจะกินหญ้าอ่อนนะครับผมแนะนำว่าไปกินวัชพืชได้
ค่ะ <laughs> ถูก
ยังอ่อนๆอยู่เลยเพิ่งขึ้นมา
เออเออเออนะคะ
ดีด้วย
สดๆเลยนะ
คุณภรรยาก็จะไม่ว่าด้วยเห็นไหมประหยัดข้าวที่บ้านด้วย
แล้วก็เป็นการ ช่วยสังคม
ใช่
ช่วยกรุงเทพด้วย
เนี่ยเจ้าชู้กันก็ไปกินหญ้าอ่อนอย่างนี้กันแล้วกันนะ
ใช่ ผีเริ่มไหมเริ่มเป็นคนเริ่ม
ผมกินหญ้าแก่ครับพี่ผมชอบมันประมาณ30 35 อัพเนี่ยแหละ
เออประมาณพี่ปราง
เอาไปเปลี่ยนข่าวต่อไปเถอะพี่นะแม่
เอามาอย่าไปพาดพิงพี่ปางเขากลับมาที่เขตประเวศนะคะ
ได้ข่าวรุ่นเดียวกันนะ
เขาไปลอกคลองกันมานะคะไปดูภาพกันเลยเขตประเวศเขาไปทำอะไรกันมาค่ะท่านผอ.นะคะท่านนำทีมไปเลยนะคะท่านผู้อำนวยการเขตประเวศคุณณรงค์จงแจ่มฟ้านะคะท่านก็มีการสั่งการให้ฝ่ายโยธาที่เขาดูแลตรงนี้โดยตรงเนี่ยจัดเจ้าหน้าที่งานระบายน้ำออกไปเลยค่ะไปลอกคลองโรงแถวช่วงก่อนวัดทุ่งลานนาที่ถนนรามคำแหง2แขวงดอกไม้แต่ไปถึงไม่มีดอกไม้นะคะมีแต่นี่แหละค่ะวัชพืชเละเทอะแยะเยอะไปหมดเลย
ไม่มี เละเทอะอะไรคือเลอะเทอะเละเทะป่ะพี่
รบกวนแก้ให้ด้วยนะคะท่านผอ.ท่านกังวลนะคะบอกว่าจะให้น้ำทำให้น้ำในคลองเนี่ยระบายไม่สะดวกนะคะก็เลยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เขตเนี่ยไปลอกคลอง
นั่นคือต้นไม้ล้มด้วยเหรอ
ดู
พี่ไปลอกคลองหรือพี่ไปบุกป่าหาของป่ากินนะ
ภาพสิคุณพี่ เราก็นึกว่าแบบพี่ติ๊กไป Navigator อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับอยู่กับผม Navigator พีในช่วงนี้นะครับผม
ใช่ไหมคะคือมันเยอะจริงๆอะไรจริงนะคะวัชพืชมันก็ขึ้นบ่อยขึ้นเยอะนะก็ไปทำให้สะอาดสะอ้านน่ามองนะคะเขตประเวศก็เลยขอความร่วมมือมานะคะบอกว่าวัชพืชมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามเก็บอยู่นะคะแต่สิ่งสำคัญอยากจะให้ประชาชนเนี่ยอย่าทิ้งเศษขยะลงคลองนะคะถ้าพี่ๆเทศกิจเขาเห็นเขาปรับด้วยเขาจับปรับแบบปุ๊บปั๊บอะไรนะ
เขาตีมือไหมเขาตีมือดังเปี้ยไหม
เขาตีมือตัวเองว่าแบบ
อ๋อ เอ้ย 10,000อะไรอย่างงี้
ขัดใจ <laughs> อย่างนี้นะคะปรับสูงสุดเนี่ย10,000เลยนะอย่างคุณพีบอกนะคะถ้าเห็นปุ๊บจับปั๊บถ้าเห็นปุ๊บปั๊บ
ใช่ ใช่ จับปุ๊บปั๊บถ้าเห็นปั๊บปุ๊บ
<laughs> จับปั๊บปุ๊บ
พี่เรามีถาดกันไหมวันหลัง
<laughs> อะไรนะ
มีถาดกันสักหน่อยไหม
ก็ดีนะตีกัน
ไม่ใช่ถาดแล้วเอามามีส้มตำอะไรอย่างงี้กินกันออกรายการเลย
ก็ดีนะแซ่บดีหรือไม่เราก็เวลาเล่นมุกเราก็ตีหัวตัวเอง
ไม่ได้พี่เป็นผู้ประกาศ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเสียลุก
ไม่ได้ เสียลุกนะครับ
แค่นี้เราก็เสียกันมากแล้วนะ
ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะผมไปต่อกันที่ข่าวต่อไปบ้างเมื่อกี้มีทั้งเก็บวัชพืชเปิดทางน้ำไหลแล้วก็ลอกคลองคราวนี้เรามาลอกกันบ้างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะลอกอะไรคะ
ลอกท่อแต่ถ้าลอกการบ้านนี่ไม่ดีนะฮะ
ลอกคราบก็ไม่ดี
อ่านเป็นงูนะผมแหม่ทีมงานรีบตัดภาพใช่นะ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมการลอกท่อนะครับผมก็ที่เขตภาษีเจริญนั้นมีการนำเจ้าหน้าที่หน่วยเบสนะครับเขตภาษีเจริญพูดถึงหน่วยเบสกันหน่อยแล้วกันนะฮะพี่เขาเนี่ยหล่อเหลาเหมือนพี่ฮีโร่เหมือนกันมีทั้งหน่วยเบสแล้วก็พี่ฮีโร่นะครับแต่ภารกิจเนี่ยก็คนละแบบกันนะครับหน่วยเบสเนี่ยจะทำงานคือการไปแก้ไขการร้องเรียนของประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับว่าจะเป็นท่อระบายน้ำชำรุดถนนไม่เรียบอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ก็ไปแก้ไขท่อระบายน้ำอุดตัน2จุดด้วยกันจุดแรกคือซอยสารธนบุรี19แยก1นะครับจุดที่2คือซอยเพชรเกษม28นะฮะซึ่งก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่
ค่ะ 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 สุดยอดจริงๆเหตุการณ์นี้พี่คิดขึ้นมาได้หนึ่งสิ่ง
ยังไงครับพี่
หน้าไม่เรียบบอกหมอผิวหนังถนนพังบอกหน่วยเบส
พี่ลูกน้ำถามจริงตอนอยู่มัธยมนี่เคยเขียนกลอนประกวดใช่ไหม
ค่ะ เคยประกวดประจำเลย
ได้รางวัลด้วยใช่ไหม
ไม่เคย
ทำไมคุณครูถึงมองไม่เห็นแววอัจฉริยะของคุณเด็กหญิงปัจจรีครับผม
ก็เพราะมันไม่มีสาระอย่างนี้ไงคุณครูก็เลยไม่ให้รางวัล
แต่มันโอเคเมื่อกี้อะไรนะลอกกันนะพี่
หน้าไม่เรียบบอกหมอผิวหนังถนนพังบอกหน่วยเบส
โอ้โห อ่ะหน่วยเบสครับจดเลยจดเลยนี่สโลแกนใหม่โดยคุณปัจจรีนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะเก็บลิขสิทธิ์อย่างเดียวพอข้าวสักหนึ่งจานจะดีมากนะครับ
ค่ะจากหน่วยเบส
คราวนี้ อ่ะไปข่าวต่อไปเลยครับ
พี่ฮีโร่นะคะพี่ฮีโร่วันนี้นะคะไปดำเนินการภารกิจหลักๆเลยเรื่องของเพลิงไหม้นะคะวันนี้ไปดูค่ะสถานที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเป็นสถานที่ก่อสร้างนะคุณพีก่อสร้างอาคารโรงแรมที่พักอาศัย
ครับ นั่นคืออาคารร้างหรือว่าบ้านผีสิงอะเนี่ย
มิใช่แถวๆนี้เองอุ้ยแต่มันเหมือนจริงๆนะ location ได้เลย
พี่ดูภาพดิ คือภาพมันหลอนมากเลยอะ
น่ากลัวเหมือนกันนะคะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นลานจอดรถของโรงแรมเมอร์เคียวนานาเหนือนี่เองตรงมักกะสันราชเทวีนะคะ
โอ้โห
คือเป็นอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างไงก็เลยดูเหมือนอุ้ยทำไมไม่มีคนอะไรอย่างนี้สูง25ชั้นต้นเพลิงเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งเลยเป็นห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์งานไฟฟ้าประปาอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อือฮึ
เพลิงเนี่ยกินความเสียหายทั้งห้องเลยนะคะประมาณ25ตารางเมตรแต่รถดับเพลิงพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงพญาไทเนี่ยเข้าไปดับเพลิงจนสงบก็เลยโชคดีมากไม่มีใครบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดกลางคืนด้วยไงคือพี่ๆที่เขาทำเดินการก่อสร้างเขาอาจจะกลับบ้านแล้วอะไรแบบนี้นะ
ใช่ นะครับแล้วก็ทางโรงแรมเนี่ยตอนนี้คือไหม้ชั้นหนึ่งใช่ไหมครับก็เช็คด้วยว่าประมาณ25ตารางเมตรเนี่ยส่งผลถึงโครงสร้างไหมเพราะบางทีไปไหม้ปูนไห้ม้เหล็กไหม้อะไรไหม้แล้วมันส่งผลถึงโครงสร้างถ้าเกิดยิ่งต่อสร้างต่อไปอาจจะถล่มได้
ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะ นั่นน่ะสิต้องระวังอุ้ยแต่ก็แปลกนะคุณพีตึกสูง25ชั้นความเสียหาย25ตารางเมตร
ครับผม ครับ งวดนี้มาแน่
ไม่ใช่สิ
25บางคนบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว
โอ้
อันนี้อาจจะเป็นยิ่งสูงยิ่งเสียว
ก็จริง
เขาสูงลำฟังคราตงานเหล่าภัยพานคืบงานเป็นเงา
<laughs> ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยอดเขายังห่างอยู่บนทางนึกวันนึกพรั่นความหนาว
<laughs> พี่จะรอวันที่พี่ร้องเพลงใหม่ๆ
เพลงนี้พี่เต๋อเรวัตเก่ากว่าเดิมอีกนะครับ
<laughs> เก่าจริง คลาสสิกนะฮะ
ไปต่อกันที่สถานีดับเพลิงบ่อนไก่กันบ้างนะครับอันนี้เป็นการช่วยเหลือบ๊อกบ๊อกโอ้ยตายแล้วอุ้ยสะเทือนใจจังเลยคุณพระ
ค่ะ อุ้ย <laughs> โอ้ยสงสารนะตัวดำเลยอ่ะ
คือเป็นสุนัขตกท่อระบายน้ำนะครับผมก็จากเหตุการณ์ไฟไหม้มาดูข่าวพิทักษ์สัตว์โลกกันบ้างนะครับก็มีพี่น้องเนี่ยนะครับไปพบว่าสุนัขเนี่ยตกท่อระบายน้ำ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
มันไม่เจ็บมันไม่ช่วยเลยอ่ะไม่ได้เหรอ
นั่นน่ะสิจริงมัน
มันไม่ได้ลึกเลยนะ
ดูเหมือนน่าจะได้นะกลัวน้องหมากัดหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋อหรือมันลึก อ๋อวันไหนท่านนุกสนุกลุกขึ้นขยับขยับนั่นหมากัดเอกชัยศรีวิชัย
เพลงอะไร <laughs> อันนี้ใหม่ขึ้นมานิดนึงได้อยู่ได้อยู่
ไปลูกทุ่งใช่ไหม อันนี้เก่าเลยพี่เก่าเลยเหมือนกันนะครับก็แจ้งมาที่สายด่วน199นะฮะซึ่งเหตุเกิดในพื้นที่เขตปทุมวันพี่ฮีโร่ดับเพลิงบ่อนไก่ก็ช่วยเหลือน้องหมาตกน้ำนะครับตามการร้องขอนะครับเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่
<laughs> ค่ะ โอ้ ค่ะ
177/2 นะครับซอยร่วมฤดี
โอ้
2 ถนนเพลินจิตแขวงลุมพินีเขตปทุมวันนะครับสงสัยจะซุกซนไปหน่อยนะครับเนี่ยคือถ้าคนธรรมดาช่วยได้ไหมผมว่าได้นะ
ค่ะ มันน่าจะได้นะเนาะแต่ว่าแบบเขาอาจจะกลัวหรือว่า
กลัว
ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ
เพราะว่าใจ กลัวกลัวมาจะกัดลงไม่ได้แล้วไม่ของจองแล้ว
ไม่ได้อันนี้
นี่เพลงใหม่นะนี่เพลงสี่แพร่งเลยเนี่ย
อันนี้ แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงปี 2540 อยู่ <laughs> นะคะ
ครับพี่ครับผมพี่พยายามคิดเพลงที่ใหม่กว่านี้แล้ว
แต่ก็โอเค
บางคนบอกว่ารายการนี้ตีฆ้องไม่ร้องเพลงเหรอวันนี้ร้องให้แล้วนะจ๊ะ
มันไม่ได้ไงมันเป็นสไตล์รายการเรานะคะคุณผู้ชมก็ทนทนกันนิดนึงนะคะ
ใช่เหรอ อะไรนะทนทน
ทนทนกันนิดนึง
ไม่เรียกว่าอิ่มเอมอะไรอย่างนี้เหรอ
อิ่มเอมอิ่มเอมแบบทนทน
อ๋อ ใช่
<laughs> นะคะ
ผมเคยไปร้องเพลงครับผมที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งร้านนี้ตอนนี้
เจ๊งไปแล้วครับผม
<laughs> เหรอคะ
เขาก็ไล่มาร้องที่นี่แหละฮะ
เนี่ยโอ้นี่เขาแบบนักร้องเสียงทองนะ
ที่นี่อย่าไล่ไปที่อื่นนะครับไม่มีที่ไปแล้ว
คะใครที่สนใจก็ตามไปที่ร้านนั้นได้นะคะเอาเหรอคะจริงหรือเปล่า
เขาเจ๊งไปแล้วครับเจ๊งไปแล้ว เจ๊งไปแล้วครับ
อ่ะจากน้องหมามาที่น้องแมวบ้างนะคะเราอาจจะเคยได้ยินแมงมุมขยุ่มหลังคา
แมงมุมขยุ้มหลังคา
แมวกินปลาหมากัด
ไม่เคยเพลงนี้
โอ้เราคนละยุคกันเอาเถอะไม่เป็นไร
เคยได้แต่แมงมุม
อ๋อ
แมงมุมขยุ่มหัวใจ
คิดว่ามันจะใหม่กว่าสิ่งที่พี่พูดไหม
แมงมุม เพลงเดียวกันไหมไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ของคุณแสงระวีอัศวลักษณ์
โอ้โห โอเคอะฮะ
ค่ะข้างในแบบว่ารำคาญเต็มทนแล้วนะคะบอกมาบอกว่าเร็วๆนะคะเอามาที่เรื่องนี้
โอเค ยกเบรกสามยกเบรกสาม
ปกติเราเห็นแต่แมงมุมอยู่บนหลังคาแต่นี่เป็นน้องแมวนะคะไปติดค้างบนหลังคาบ้านคืออาจจะซนนะคะแล้วดูภาพที่เห็นนี่ไม่ใช่ฉากหนึ่งของ
ครับ
Mission Impossible นะคะ
โอ้โห MI3 MI5 ไม่ใช่
นะคะ อันนี้เป็นพี่ฮีโร่คือจะงานเล็กงานใหญ่แค่ไหนพี่ฮีโร่ให้ความสำคัญ
นี่คือพี่เขาโรยตัวลงมาเลยใช่ไหม
ถูกต้องเขาโรยตัวลงมาด้วยอุปกรณ์ของเขาบู๊ล้างผลาญเพื่อช่วยน้องแมวหนึ่งตัวแต่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องทุกชีวิตสำคัญหมดนะคะดูสิคะพี่ฮีโร่และในที่สุดขอดูหน้าน้องแมวหน่อยสิคะ
ขอดูหน้าพี่ฮีโร่ก่อนได้ไหม
โอ้ในที่สุดก็ช่วยเหลือน้องลงมาได้นะคะสุดยอดเลยพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงย่อยร่มเกล้านะคะ ดูสิคะนะ
ตึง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 อะไรพี่เขาจับแมวหักคออย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เขาดึงคือน้องแมวอ่ะดึงหลังคอเขาได้เขาจะไม่เจ็บ
จริงเหรอครับ
แต่ว่าแบบดึงให้ถูกอย่าไปดึงกลางหลังนะหลังคอที่มันแบบย้วยๆอ่ะ
ที่มันย่อยๆแล้วถ้าเกิดเราไปดึงหลังคอคนอย่างเงี้ย
มันดึงตรงนั้นเขาจะไม่เจ็บ หลัง <laughs> ถ้าสมมุติหนังยานก็อาจจะไม่เจ็บ
คงโดนตบนะ อุ้ยดีนะเรายังเป็นเด็กอยู่
เดี๋ยวพี่ขอดึงก่อนนะหลังเบรก
อ่ะ
<laughs> ขอลองดึงดู
<laughs> หลังยานแหละครับพี่ปิดท้ายที่เรื่องของการสรุปแล้วกันนะครับว่าเมื่อวานที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุอะไรขึ้นกันบ้างแล้วก็พี่ฮีโร่แก้ไขอะไรกันบ้างนะครับเมื่อวานก็มีเพลิงไหม้อาคารนะฮะ3รายด้วยกันนะครับและก็เพลิงไหม้หญ้าขยะ1รายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการจับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมี121รายเยอะมาก
ค่ะ
กำจัดรังต่อแตนผึ้งน้อยลงอีกแล้วครับ15 ราย
เออ ค่ะ
ช่วยเหลือสัตว์เมื่อกี้ก็2รายทั้งหมดคือ4รายนะครับ
นะคะ
อื่นๆไม่มีเมื่อวานเป็นวันที่เพลิงไหม้นั้นนะครับน้อยกว่าทุกวันเพราะมีแค่4รายนะครับผม้
ค่ะ โอ นะคะ
ถือว่ารายการเราเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นของพี่ฮีโร่ด้วยคน่อาจจะระมัดระวังกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช ใช่เลยนะคะนี่เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็นำอุทาหรณ์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะช่วงหน้าเห็นว่าไม่ใช่เรื่องของข้าวสารแต่เป็นเรื่องของข้าวไร้สาร
ใช่ ไร้สารอะไรจะไร้สารหรือว่าไร้สาระหรือเปล่าช่วงหน้ามาคุยกับข้าวไร้สารพิษครับ
ค่ะ ค่ะ